ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเดี๋ยวเราจะมาตัดเห็ดกันนะคะ ก็นี่เลยอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ก็คือเห็ดตัวนี้เลยนะคะ เห็ดสมองนะคะ เห็ดสมองวัวเนาะโกรวาเซียนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดก่อนอื่นเลยเนี่ยบีก็จะตัดแค่รากออกนะ คือคลิปเนี้ยจะพูดเร็วๆแล้วก็หลังจากนั้นบีก็จะ speed นะ เพราะว่าไม่อยากพูดนานนะคะ พอบีเปิดถุงออกมาเงี้ยทุกคน กลิ่นเห็ดอ่ะมันก็ตีเข้าจมูกแล้วก็ปากอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมึนเอาเนาะ ก็ตัดตัดอ่ารากมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วก็หมวกเขาเนี่ยเราก็จะผ่าครึ่งนะคะ เดี๋ยวบีก็จะผ่าครึ่ง เพราะว่าตอนที่เราเอาไป ต้มเนี่ย มันจะยุบลงเยอะมากเลยนะทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับเห็ดหูหนูอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้างในนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนสมองเลย นี่นะคะ ผ่าออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ อืม โอเค ถ้างั้นนะบีขอตัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการต้มกันนะคะ ขอสปีดเร็วๆนะตอนนี้ อ่ะทุกคนพอตัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวบีก็จะมาล้างเนาะ ล้างน้ำเปล่าทิ้งก่อนนะคะ ให้แบบว่าพวก ฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้ออกนิดนึงนะคะ นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปต้มสามน้ำเนี่ยมันก็ออกหมดนะคะ อ่าทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ หม้อ หม้อประมาณห้าลิตรนะ หม้อนี้นะคะ ก็ใส่เกือบเต็ม เราก็ต้องดูด้วยว่าเห็ดเราอะประมาณไหนนะคะ เห็ดบีก็จะประมาณเนี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ก็เนี่ยค่ะ ดูดู เออ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็น้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวรอเดือดเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เห็ดกันจ้ะ อ่า ทุกคน หม้อเราก็เดือดแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วนะ เดี๋ยวบีจะใส่ นี่นะเดี๋ยวบีจะใส่เห็ดไปนะคะใส่เห็ดไปเลย แล้วก็เปิดฝาไว้นะคะเปิดฝาไว้แล้วก็ต้มต่อค่ะจนเดือดเดือดแบบปุดๆเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือแนะนำคือตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วจ้ะอันนี้คือแนะนำเลยนะคะถ้าสมมติว่าบ้านใครมีแบบว่าเครื่องดูดอากาศนะคือแบบเปิดเต็มที่เลยนะคะถ้าบ้านใครที่มีพื้นที่ที่จะแบบว่าพอต้มข้างนอกบ้านได้ก็แนะนำสุดๆเลยนะคะให้ต้มข้างนอกบ้านเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงมากเนาะตัวนี้นะคะนี่เห็นไหมเริ่มเดือดแล้วนะก็เดี๋ยวเรารอนะคะก็คือจะต้มสามน้ำ น้ำหนึ่งเนี่ยเราก็สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณห้านาทีบีจะรอดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูหลังจากนี้ห้านาทีนะคะว่ามันถึงไหนแล้วเนาะก็มันจะเฉาๆมันก็เหี่ยวเหมือนกับที่เราต้มอะไรทั่วไปต้มผักต้มอะไรทั่วไปนะคะแต่ว่าน้ำต้องถึงนะคะไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรเลยก็แค่นี้ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากนี้นะจ๊ะ โอ้โหทุกคนจะบอกว่ากลิ่นนี่แบบว่าแรงมากโอเคทุกคนอันนี้หนึ่งน้ำนะอันนี้บีต้มแปดนาทีนะคะตอนแรกจะกะจะห้านาทีเนาะก็เลยเออรอให้มันขึ้นฟองแบบเมื่อกี้นะคะตอนนี้ฟองก็ลดลงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทออกนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้มน้ำที่สองกันค่ะ แปดนาทีเหมือนกันจ้ะแปดถึงสิบนาทีก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ โอ้ ดมไม่ไหวแล้ว อะค่ะเดี๋ยวบีจะล้างก่อนเนาะ นี่นะคะทุกคนก็เปิดน้ำล้างอย่างนี้เลยจ้า ก็คือล้างอีกทีนึงเนาะหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วค่ะก็เอาดินเอาอะไรออกนี้เนาะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปต้มน้ำที่สองกันค่ะ ทุกคนถ้าสมมติว่าใครนะคะที่มีอย่างนี้เนาะแล้วก็ข้างบนเนี่ยชั้นข้างบนเนี่ย เราก็วางจานวางอะไรอย่างนี้เนาะแนะนำนะคะให้เปิด ให้เปิดฝาอันเนี้ยไว้อะ ให้เปิดฝาตู้ไว้นะคะแล้วก็ช่วงที่เราเทเนี่ยเพราะว่าอายมันจะขึ้นมาแล้วก็มันจะไปอบอยู่ที่แบบว่าตามกงตามแก้วอะไรเงี้ยให้เราเปิดอันนี้ไว้นะคะ เออนั่นนะก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปต้ม โอ้ยทำไมเมื่อยล่ะเดี๋ยวเราไปต้มน้ำที่สองกันเลยจ้ะ รออีกสักประมาณแปดนาทีถึงสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ทุกคนคะน้ำที่สองเนาะบีก็เทเทน้ำทิ้งข้างนอกเลยนะทุกคนคือแบบจะได้ไม่ต้องมาเทข้างในเพราะไม่งั้นน่ะคือนะคือละอองอ่ะมันจะขึ้นแบบ คือมึนหัวทุกคนเอาง่ายๆว่ามึนหัวเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวบีก็จะเอาน้ำจากข้างในนะคะ ไปต้มเป็นน้ำที่สามนะคะ ข้างนอกเนาะ น้ำที่สามค่ะ ไปเลย น้ำที่สามจ้า อ่าทุกคนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็สามน้ำนะคะ ต้มครั้งละ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ รูปร่างก็จะออกมาเป็นอย่างที่เห็นเลย มันก็ยุบลงไปเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูค่ะ ยุบลงไปเยอะเหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้เลย โอเคค่ะ ถ้างั้นคลิปนี้บีไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ได้นะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในคลิป แกงหน่อไม้ใส่เห็ด สมองวัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย